ambessa ต้องช่วยมึงฟาร์มไหมไอ้ลิงคิงคอง
จะลองกองแกงมาลงมาแรง
ริงคิงคองริงคิงคองริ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 งคิงคองโดนโดน
เฮ้ย อ้า กูโดน กูโดน แสดงว่ามันไอ้นี่
มันลิงคิงคองใช่ไหมเข้าเรียนช้าไปเลยไหมวะอย่าบอกนะคุณจะโดนไอ้เหี้ยนั่นระบดกดดันเลยว่าจะตีเหี้ยนี่ไม่เข้าดูทรง
อะไรอ่ะ ตายก่อนกูแท้ๆมึงเฟิร์สอย่า
แม่งให้กูตีแบบไม่กลัวสื่อเอ้ยอ๋อลิงฝั่งกู
ไอ้เหี้ย
ถ้ามึงรัดคลิปกูทำแมวอะไรล่ะลิง ไอ้เหี้ยแท็กคลิปกูเฉย อืม เจอกูสัตว์ลิงคิงคอง แล้วลิงไปตบหมาอะไรตรงนั้นนะก็สู่ช่วงเวลาฟาร์มครีปครับผม เจอกู มึงเจอกู มึงเจอกูขอโทษครับ ครับเฮ้ย
เจอแล้ววะ
แม่งปั่นเบเบใส่กูเฮ้ย ยั่วอายุกูอะยั่วอายุกูอะ อืม เด็กๆครับ ยั่วยั่ว อืม อืม ขอฟาบขอสักขอสักทีเออเกิดอืมไม่เด็กๆครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ยไม่ได้มานาหมดเอ้ยไม่ใช่มานาหมดเอเนจีหมด แฟตจัดเออ
เป็นคุยเลย
อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสเต็ปมันสเต็ปมันดี เฮ้ยสเต็ปมันดีสเต็ปมันดี มึงเจอกูมึงเจอมึงเจอ ปาดทุบเออไอ้เหี้ยสเต็ปมันดี skibidi ว้ายมันมองอีก โอ้ยเฮียวอวิกมาสลาด skibidi วิธีเข้าเรียนแบบไว skill เราสไลด์ไป เชียแม่งแฟดหลบอัตติกูกูจำได้ มึงจะทำอย่างนั้นครั้งที่สองกับกูไม่ได้หรอกเอาไว้เต่าดิ skibidi มึงว่ามันจะรอดพ้นน้ำมือกูได้ไหมอืม โอเคตีอย่างสบายใจเลย
กูให้มึงโชว์เลย กูให้มึงโชว์เลยเดี๋ยวดิอะ
อืม เฮ้ยเฮ้ยมันทำอย่างนั้นได้ยังไงเฮ้ยมัน ปกติไอ้สัตว์ อืม โดนกูฟาดไปเลย มึงคิดว่ากูไม่กล้าเหรอ มึงคิดว่าสะท้อนของมึงมีค่าให้กูกลัวเหรอมึงคิดว่าโอ้ยแรงจังอะ อืมอืมฟาดไปโอ้ยทำไมมันแรงขนาดนั้นนะพี่ skibidi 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 อืม skibidi ขอโทษ อืมยังไง ไล่ไป ฟาดหนึ่งไล่ไป มึงคิดว่าอ่าสะท้อนเหรอสะท้อนเหรอสะท้อนอ๋อ ไม่ตายเว้ยเฮ้ย เจอกูสัตว์ โอ้โหอย่า
ติ๊กทำไม
อย่า อย่ายั่วยุกู
ติ๊กทำไมไอ้สัตว์กูไม่อยู่กับมึงหรอกไอ้เหี้ย
สกิบิดี
ควาย ก็อยู่เองดิก็อยู่เองดิเก่งอะ
เชียร์มันปั่นไปเป็นอย่างแรง กูเห็นรถแข่งกูเห็นรถว้ายเยี่ยววอวิกมาว่าวอวิกอาจจะง่ายกว่าไอ้เหี้ยนั่นนะ skibidi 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 วะสกิ ใครว่ามาวะนะ
แปด
นอลิง ติก็ตามไงประเด็นอะโอ้ยกัดกัวกัดกัวกัดกัว กูกูกูเด้งพาไปอนาคตอ้าว ขอโทษครับเอาไอ้รถถังฝั่งทนไม่ทำอะไรตรงนั้นนะเจอกูเจอกู
อะดีอะดี
สู้ที่สู้ เฮ้ยอย่าโดนสะท้อนตายนะกูหานะ เออ skibidi ไอ้มันจะตายคีบอยู่แล้วนั่นนะ
เฮ้ยวอร์วิก
สกิบิดี โอ้ยโดนกับดักโดนโดนกับดักจริงมาดิ โอ้ชิต สวนได้สวนได้เพื่อนสวนได้สวนได้ โอเค skibidi
ไหว
เออสวย skibidi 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 โอ้ยกูเกลียด skill เยอะอยู่ว่ะเอาจริง สวย ไปหาคิวไพ่ดีกว่าไพ่มันบางตีโอ้ยเดินเด้ง คุณมาดักไงอันติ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  ดูดิ โอ้คุณรู้สวน โอ้ยกูไม่มาแล้วเลยดิอันเนี้ยไปหาคิวไพ่ดีกว่าไพ่มันบางโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยกูไม่มาแล้วเลยดิอันเนี้ย skibidi มันดิ มึงเอาฮาใส่กูแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ย มึงเอาฮาใส่กูเหรอ สกีบี้อ้าว เอ้าเป็นไรตายวะนะ
เอาละเลนบนไม่น่าจะปลอดภัยละ
ไอ้เหี้ยเมียว
นั่นไงกูว่าละ
โอชิต นี่เม่นะลูกนี่เม่เอามาดิ รอยเหี้ยอะไรสัส skibidi สกี ซี อ่า skibidi ความจะแตกพอเอ้ยถอยมาเพื่อนเออ skibidi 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 ไปด้วยกูไปด้วย สกีบีจะรับมันแล้วกูตีรัดช็อตสุดท้ายเฮ้ยมึงเลือดมึงเฮ้ยมึงเฮ้ยเลือดมึงก็รีเกิด โอเคหลังเข้า โอเคกูกูไปก่อนละกู
เออกูฮิวให้
ไปละ
กูฮิวให้ช็อตท้ายเพื่อน
เชี่ยเลือดมึงรีเยอะเกินไอ้เหี้ยหมาเอาอีกเข้าเหรอเปิดให้ได้ เฮ้ยจ้า skibidi skibidi สกีสกี skibidi เอ้าเอ้ย อ๋อกูไม่
แบ่ง
อ้ากูเกือบตาย โอ้ shit ไม่ไหวว่ะ เฮ้ยถอยมาไอ้น้องไอ้ไพ่ เอาได้เอาได้เอาได้ได้ ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่นเอ้ยใจเย็น
เอ้ย
เอาดิเอาดิเอาดิ skibidi มัน skibidi สกี skibidi ควาย กูตัวแทงอิงโง่ไปบอบอีกมาแล้วเอาเอากู skibidi skibidi ฮะ ฮะสั่งแบบฉันรับไม่ไหว สั่งแบบฉันรับ ฉันรับไม่ได้แล้ว skibidi ขอโทษนะ ทำอะไรกูไม่ได้หรอกไอ้ควาย ไม่ทำอะไร บอลลอนบอลลอนสวย เราได้บอลลอนเราได้บอลลอน ต้องข่าวแล้วไฟนี้อย่างสวยเลย เฮลเฮล เฮลกูไอ้สัตว์ โดนอะไร โดนวอลวิก คิดว่า หมาอย่างมึงอะ เมื่ออยู่ยืนหน้าเจ้าแม่อย่างกูขอโทษขอโทษ โอ้
ไอ้เหี้ย
กูรำคาญลำมัดว่าจริงๆนะมันดีอยู่ในป้อมเรามันจะออกไปได้ไง แล้วมันออกได้แบบชิวๆมันทำแบบพวกกูไม่มีตัวตนกูเข้าอย่างสวยให้ skibidi อืมสวยมากเอาอีกเอาอีก skibidi สกิโอ้ยอากาศกูอืมตายหมดไอ้สัตว์เดี๋ยวกูยืนแทงให้มันต้องเอากูอยู่ละตีตีตีไปตีไปตีไปกูยืนให้ไปไหน skibidi สกิสวยไม่มี ulti นะแต่ต้อง skibidi ละ skibidi มันสวยเอาอีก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 โอ้ยโอ้ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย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 เยอะเกิน
โอ้ยอีเมลอย่ากด ulti skibidi
เออมันดึงกูเฮีย
skibidi
carry มัน carry มัน carry มัน
โอ้ยกูโดนยั่ว
โอ้โหช้อนแกงปะเนี่ย
skibidi เอาไม่ตาย
ช้อนแกงจริง
อย่าไปยอมอย่าไปยอมอย่าไปหยองฝั่งโน้นรีบจังอะ skibidi เป็นเกมที่สนุกมากครับสนุกกับพ่อบอกเลย
ไอ้เหี้ย